เช้านี้นะครับก็จะมารีวิวของแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ MG HS phev นะครับ ก็ไม่ใช่เจ้าไหนครับ Lazada Shopee นี่แหละครับ ชิ้นแรกก็ตัวนี้เลยนะครับ จุก เติมลมนะฮะผมว่ามันโอเคนะงานนี้ราคาไม่แพงเลยหลักสิบแต่ก็รอของหลายวันหน่อย นะฮะ สวยนะครับแมทกับ ตัวดิสเบรกตัวนี้นะครับ นี่ นะฮะ มีคำว่าสปอร์ตแล้วก็มีคำว่า MG ด้านนี้นะครับ ก็ซื้อมาใส่1ชุดนะครับ เนี่ย รถจะไม่ได้ล้างนะฮะเลอะหน่อยเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยนะฮะก็ประมาณนี้ นะครับ มันก็โอเคครับงานนะฮะไม่แพงมาก ถือว่าไม่เลว นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ก็เล็กๆน้อยๆครับตัวนี้ นี่ตัวที่ครอบ เขาเรียกอะไรอะตรงนี้ผมก็ไม่รู้อะมันเหมือนเป็นตัวสลักของตัวประตูรถนะฮะนี่ผมซื้อที่ครอบตัวนี้มามีหลายสีแต่ผมเลือกสีที่เป็นโครเมียมนะฮะ นี่ เป็นกาว 3M นะครับสามารถแปะติดลงไปได้เลยพอดีเดะนะครับตรงรุ่นเลย นะครับตรงนี้ มีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกัน นี่ นะฮะ นะครับตัวนี้ สวยดีสวยดีนะฮะ ก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นตัวยางรอง ประตู นี่ตัวนี้ นี่นะครับ ผมว่ามันก็โอเคนะ แปะไว้เอาไว้รองรับ นะครับรองรับจุดนี้ นะฮะรองรับจุดนี้ ผมว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ติดไว้ อย่างนั้นแหละ ซึ่งจุดนี้มันก็ช่วยได้นะเพื่อป้องกัน สีรถหรือการกระทบกับตัวรถโดยตรงนะครับก็มียางมาลอง นะครับจุดนี้ก็จะมีทั้งหมด4ชิ้น นะฮะ ตอน2จะไม่มีนะครับตอน2จะไม่มี ตอน2จะไม่มีนะครับ ไม่มีแต่ผม เอามาใส่ด้านนี้ ใส่ด้านหลัง นี่ใส่ตรงนี้ นะฮะ นี่ความจริงมันมีอยู่ประมาณ4จุดด้านหลังแต่ผมเหลือ2ชิ้นไง2ชิ้นอยู่หน้าประตูแล้วอีก2ชิ้นก็เลยมาไว้ด้านหลัง นะครับตัวนี้เพื่อเป็นการรองรับ กระแทก นี่จุดนี้นะครับมันจะพอดีแล้วก็มีอีก2จุดซึ่งยางหมดละ ไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับ มันก็จะมาลองตรงนี้ แต่ทางโรงงานก็มีแผ่นสติ๊กเกอร์ใสๆแปะมาให้ นะครับตรงนี้ <laughs> ก็นี่ครับก็เป็นอะไรที่ เล็กๆน้อยๆครับไม่แพงมากนะฮะ ไม่แพงมาก ก็ Lazada Shopee ครับ ลองไปหาดูของแต่งเพียบราคาถูกๆนะครับผมก็เลือกมาเฉพาะที่ เราเห็นว่ามัน โอเคอ่ะมันใส่ได้พอดีอย่างเช่นตัวเนี้ยมันสวยดีเพราะปกติแล้วเป็นสี สีเหล็กนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พอใส่ตัวนี้ปุ๊บเออดูดีขึ้นเลย ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากไว้นะครับ Lazada Shopee ไม่ได้ทิ้งโค้ดไว้นะฮะ ลองดู โอเค